สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ขอให้โชคดีน้องนุ่นโพสต์ข้อความปริศนาส่งสัญญาณเตรียมลาหงแดง ดาร์วิน นูนเยสนะครับก็หน้าจอมฝืดของลิเวอร์พูลดูเหมือนจะทำการบอกลาบรรดาสาวกเดอะค็อปเป็นในๆแล้วนะครับ หลังจากกำลังได้รับความสนใจจากทั้งอัลฮิลาลในศึกโปรลีกประเทศซาอุดิอาระเบียและเอซีมิลานจากศึกกัลโชเซเรียอิตาลี แม้จะยังไม่มีข้อเสนออย่างเป็นทางการมาถึงลิเวอร์พูลเพื่อขอซื้อตัวนูนเยสแต่ก็มีรายงานมาว่าอัลฮิลาลและเอซีมิลานเตรียมที่ยื่นข้อเสนอในเร็วนี้ ซึ่งมีโอกาสสูงครับที่ดาวยิงชาวอุรุกวัยในวัย 25 ปีจะได้ย้ายออกจากแอนฟิลด์หลังจากหงแดงกำลังเร่งเครื่องคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อิซักหัวหอกนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอย่างเต็มที่ ในเกมกระชับมิตรล่าสุดที่ลิเวอร์พูลเอาชนะบิลเบา 4-1 นูนเยสได้โอกาสจากกุนซืออาร์เนอ สล็อตให้ลงเล่นเป็นตัวจริงและทำงานได้ดีโดยการซัดประตูได้ในช่วงต้นเกมก่อนถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ 80 ให้ดาวรุ่งอย่างลูอิสคูมาร์ลงมาทำหน้าที่แทน จังหวะที่นูนเยสโดนเปลี่ยนตัวออกนั้นเขาปรบมือขอบคุณเดอะค็อปที่ให้กำลังใจและท่าทีที่ดูซาบซึ้งจากเสียงเชียร์ที่ดังกระหึ่มก็ยิ่งทำให้เกิดการคาดการณ์กันว่าเขากำลังจะอำลาทีมซึ่งล่าสุดเจ้าตัวโพสต์บนแพลตฟอร์ม X หรือว่า Twitter ที่มาพร้อมแคปชั่นอีโมจิรูปหัวใจก็ยิ่งทำให้แฟนบอลตีความว่าเป็นการส่งสัญญาณแห่งการบอกลาปัจจุบันนะครับลิเวอร์พูลกำลังเปิดฉากไล่ล่าอเล็กซานเดอร์อิซักอย่างหนักและหากนิวคาสเซิลคว้าตัวเบนจามินเชสโก้ของอาบาเลซิกไปทดแทนได้ก็จะทำให้อิซักมีโอกาสย้ายมายังแอนฟิลด์มากขึ้นซึ่งนั่นหมายความว่าเวลาของนูนเยสก็จะหมดลงตามไปด้วย สำหรับนูนเยสนะครับแม้จะเคยเป็นส่วนหนึ่งของทีมในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและใช้ชีวิตค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์มานานกว่า 3 ปีแต่สุดท้ายดูเหมือนว่าเส้นทางของเขากับลิเวอร์พูลอาจสิ้นสุดลงในเร็วนี้และการบอกลาด้วยการยิงได้ในเกมล่าสุดที่แอนฟิลด์ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาการปิดฉากที่สมบูรณ์แบบสำหรับแฟนบอลและเจ้าตัวเองนะฮะ ก็ต้องบอกว่ามีพบต้องมีจากนะฮะก็เศร้าเหมือนกันนะฮะโอ้โหคิดถึงน้องนุ่นเลยนะฮะนั่งสงสารก็ตอนอยู่กับลิเวอร์พูลก็ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างนะครับเราในฐานะแฟนหงส์ก็มาร่วมส่งให้กับดาร์วิน นูนเยสนะครับเจอแต่สิ่งดีๆและโชว์ฟอร์มได้ดีกับทีมอื่นนะฮะน่าจะย้ายทีมแน่นอนแหละครับแบบนี้นะฮะเพราะลิเวอร์พูลของเรานั้นก็กำลังจะปิดดีลอเล็กซานเดอร์อิซักอยู่มารอมรอนะฮะ วันกันที่ผลงานเวียดประกาศลั่นไม่กดดันค่าตัวที่เป็นสถิติเมืองผู้ดีฟลอเรนเวียตนะครับจอมทัพคนใหม่ของลิเวอร์พูลออกมายืนยันอย่างชัดเจนว่าสถานะของการเป็นผู้เล่นที่แพงที่สุดในวงการฟุตบอลอังกฤษนั้นไม่ได้สำคัญสำหรับตนเองและไม่รู้สึกกดดันเมื่อต้องลงสนามในสีเสื้อหงส์แดง ลิเวอร์พูลนะครับทำลายสถิติการย้ายทีมบนเกาะอังกฤษเมื่อตกลงจ่ายค่าตัว 116 ล้านปอนด์ให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเพื่อคว้าตัวเวียตมาเสริมทัพซึ่งนับเป็นหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญของกุนซืออาร์เนอ สล็อตในช่วงซัมเมอร์นี้ทันที เป็นเมเกอร์ชาวเยอรมันนะครับในวัย 22 ปีลงเล่นในตำแหน่งเบอร์ 10 ในเกมกระชับมิตรที่เอาชนะแอตเลติกคลับไป 3-2 เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาและแสดงเห็นถึงความสามารถในการสร้างสรรค์เกมรวมถึงวิสัยทัศน์ในการหาจังหวะทำประตู ก็ได้ด้วยกันนะครับแม้จะมีความคาดหวังสูงต่อนักเตะหมายเลข 7 คนใหม่ของลิเวอร์พูลโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากบุคคลภายนอกสโมสรแต่ในมุมมองของเวียนแล้วค่าตัวที่เป็นสถิติเมืองผู้ดีไม่ใช่ปัญหาและขอให้ตัดสินกันที่ผลงานในสนามก็พอ มิดฟิลด์เลือดเบียร์นะครับกล่าวผ่าน This is Anfield สื่อชั้นนำว่าไม่เลยผมไม่เคยคิดเรื่องนี้ผมแค่อยากจะเล่นฟุตบอลไม่ว่าสโมสรจะจ่ายเงินให้กันเท่าไหร่มันก็ไม่สำคัญผมมาที่นี่เพราะผมคิดว่าผมสามารถปรับตัวเข้ากับทีมนี้ได้และผมก็ทำได้ทุกอย่างกำลังดีขึ้นเรื่อยๆและใช่ผมพอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อถูกถามถึงความรับผิดชอบที่สล็อตมอบหมายให้เล่นในตำแหน่งหมายเลข 10และสิ่งที่เขาคาดหวังจากพรีเมียร์ลีกเวียสก็ตอบว่า ผมคิดว่าผมเป็นนักเตะที่ต้องการอิสระในสนามและผู้จัดการทีมก็มอบอิสระนั้นให้กับผมแน่นอนว่าผมต้องเคารพหน้าที่ของตัวเองและเคารพนักเตะรอบตัวด้วยแต่ผมพยายามทำให้ดีที่สุดในสนามและหาตำแหน่งที่เหมาะสมซึ่งผมมีอิสระในเรื่องนี้ผมจะพยายามหาตำแหน่งและพื้นที่ที่เหมาะสมเพื่อแย่งบอลสร้างความอันตรายและสร้างโอกาสใช่ผมยังไม่ได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกเลยแต่ผมตั้งตารอที่จะได้ลงเล่นนั่นคือเหตุผลที่ผมมาที่นี่ นอกจากนี้เวียตยังกล่าวถึงการได้ประสานงานกับฮูโกเอเกติเก้หัวหอกชาวฝรั่งเศสที่เพิ่งย้ายมาจากไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตด้วยค่าตัว 79 ล้านปอนด์โดยก่อนหน้านี้ทั้งคู่เป็นคู่แข่งกันแต่ตอนนี้ต้องเล่นด้วยกันที่แอนฟิลด์เวียตกล่าวว่าเขาเป็นผู้เล่นที่เก่งมากผมสนุกกับการดูเขาเล่นที่แฟรงก์เฟิร์ตและผมก็ดีใจมากที่เขาตัดสินใจมาอยู่กับเราและใช่การฝึกซ้อมก็ผ่านไปด้วยดีนอกจากนี้ในเกมวันนี้เรามีการเชื่อมต่อกันได้ดีผมดีใจมากที่ได้เล่นกับเขาผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีที่เรามีผู้เล่นบางคนที่ลงเล่นพร้อมกันทำให้เราเชื่อมั่นกันได้บ้างและพูดคุยถึงความรู้สึกของเราเวียสกล่าวทิ้งท้าย แอนฟิลด์มีมนต์ขลังอดีตแมวมองยันชัดนะครับเกฮีพร้อมปัดสาริกาเพื่อย้ายซบหงแดง มิกบราวน์นะครับอดีตแมวมองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งปัจจุบันผันตัวเองมาเป็นกูรูออกมารายงานข่าวว่ามาร์คเกฮีกองหลังกัปตันทีมคริสตัลพาเลซพร้อมที่จะปฏิเสธข้อเสนอจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเพื่อย้ายไปคุมแนวรับให้กับลิเวอร์พูลเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับสื่อหลายแห่งประโคมข่าวว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดเตรียมที่จะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับพาเลซเพื่อคว้าเกฮีไปเสริมทัพขณะที่ลิเวอร์พูลก็สนใจดาวเตะในวัย 25 ปีมานานแล้วแต่ก็ยังไม่ขยับตัวมากนักเนื่องจากกำลังวุ่นวายกับการไปดีลอเล็กซานเดอร์อิซัคหัวหอกของสาลิกาดง ก็เดียวกันกับเอ็ดดี้ฮาวในอย่างนิวคาสเซิลก็หวังที่จะฉวยโอกาสจากการที่ไม่มีคู่แข่งโน้มน้าวเกฮีให้ย้ายไปบัญชาเกมรับในถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คให้ได้แต่ล่าสุดบราวน์ยืนยันว่ากองหลังทีมชาติอังกฤษรายนี้ต้องการย้ายไปลิเวอร์พูลเท่านั้น บราวน์กล่าวผ่านฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อกีฬาชั้นนำว่านิวคาสเซิลกำลังมองหากองหลังคนใหม่ผมรู้ว่าตอนนี้พวกเขามุ่งมั่นไปที่กองหน้ามากกว่าเนื่องจากสถานการณ์ที่ยังไม่ชัดเจนของอิซักแต่พวกเขาก็พยายามหาเซ็นเตอร์แบ็กมาตั้งแต่ฤดูร้อนปีที่แล้วตอนที่พลาดตัวเกฮีพวกเขายุ่งมากๆเกี่ยวกับการประเมินค่าตัวของเกฮีเมื่อปีที่แล้วและข้อตกลงนั้นก็ล้มเหลวเท่าที่ผมได้ยินมาความสนใจในเกฮีก็ยังคงมีอยู่แต่นักเตะต้องการย้ายไปลิเวอร์พูลมากกว่า เกฮีอยู่ในปีสุดท้ายของสัญญากับพาเลซและคาดว่าจะย้ายทีมก่อนตลาดการนักเตะซัมเมอร์จะปิดตัวลงซึ่งน่าสนใจว่านิวคาสเซิลหรือลิเวอร์พูลจะสามารถเจรจาข้อตกลงที่สมเหตุสมผลกับพาเลซได้แต่ชัดเจนว่าทั้งสองสโมสรไม่ต้องการจ่ายค่าตัวที่แพงเกินไปกับนักเตะที่ย้ายทีมได้แบบฟรีๆในปีหน้า ลิเวอร์พูลเต็งแชมป์พรีเมียร์ลีก 2025-2026 ฮาวเวิร์ดชี้ 3 ทีมลุ้นเบียดแย่งบัลลังก์ หงส์เต็ง1 3 ทีมลุ้นเบียด ทีมฮาวเวิร์ดนะครับอดีตในด่านดังฟันธงลิเวอร์พูลมีภาษีชิวแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2025-2026 มากที่สุดหลังเสริมทัพจัดเต็มด้านแมนซิตี้อาร์เซนอลและเชลซีพร้อมไล่บี้ทุกแต้มเชื่อลีกปีนี้เดือดแน่ท็อปโฟร์กับเคี่ยวสูสีทุกสัปดาห์ มาแข่ง4ตัว ทีมฮาวเวิร์ดนะครับ ฟันธงท็อปโฟร์พรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่นใหม่เชื่อลิเวอร์พูลน่าจะป้องกันแชมป์ไว้ได้ขณะที่แมนซิตี้อาร์เซนอลและเชลซีพร้อมท้าชิงทีมฮาวเวิร์ดนะครับอดีตผู้รักษาประตูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเอเวอร์ตันได้ยกให้ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่มีโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์อังกฤษฤดูกาล 2005-2006 มากที่สุดเนื่องจากเสริมทัพได้อย่างน่ากลัวหลังได้ตัวฟลอเรนเวียตเจมี่ฟิมปงมิลาเคอร์เกตและฮูโกเอเกติเก ขณะที่แมนซิตี้อาร์เซนอลและเชลซีเป็น3ทีมที่พร้อมเบียดแย่งแชมป์กับลิเวอร์พูลเนื่องจากเรือใบสีฟ้ามีเป๊ป กัวเดียล่าเป็นกุนซือส่วนปืนใหญ่ก็เสริมทัพได้ดีเหมือนกันด้านสิงห์โรเริ่มน่ากลัวมากขึ้นเรื่อยๆ ฮาวเวิร์ดแสดงความคิดเห็นผ่านสกายสปอร์ตนะครับสื่อกีฬาเมืองผู้ดีว่าสำหรับผมแล้วขอยกให้ลิเวอร์พูลเป็นตัวเต็งคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกพวกเขาเซ็นสัญญากับนักเตะที่น่าเหลือเชื่อพวกเขาจะเริ่มต้นฤดูกาลได้อย่างยอดเยี่ยม อย่างไรก็ตามนะครับผมไม่สามารถพนันตรงข้ามเป๊ป กูเดียล่าพวกเขามีฤดูกาลที่ย่ำแย่เพียงแค่ซีซั่นเดียวภายใต้การคุมทีมของเขาพวกเขาจะกลับมาทำผลงานได้ดีส่วนอาร์เซนอลก็ทำธุรกิจได้เยี่ยมเช่นกันพวกเขาได้เบอร์ 9 คนใหม่แล้วคือวิกเตอร์ โยโคเรสพวกเขาพร้อมท้าชิงแชมป์ขณะที่เชลซีก็พร้อมท้าชิงแชมป์เหมือนกันพวกเขาได้แชมป์ยุโรปยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกและสโมสรโลกผมคิดว่าพวกเขาจูนเข้ากันได้เร็วกว่าที่ผมคิดเอาไว้ สำหรับผมแล้วนี่จะเป็นท็อปโฟร์พรีเมียร์ลีกผมคิดว่ามันจะสูสีกันเพราะทีมต่างๆเหล่านี้จะแย่งคะแนนจากกันอย่างไรก็ตามผมให้ลิเวอร์พูลเป็นเต็งแชมป์ฮาวเวิร์ดกล่าวทิ้งท้าย คิดถึงอะไรลูกพี่ปีนี้ของจริงครับ วิกฤตหลังบ้านหงแดงล็อกเป้าคันนาวาโรเดิมพันอนาคตแนวรับ สื่อดังยืนยันครับลิเวอร์พูลเดินเครื่องเต็มกำลังล่าตัวโจนี่เลโอนี่ประกันหลังดาวรุ่งพุ่งแรงของปาม่าท่ามกลางวิกฤตแนวรับที่อาจสั่นคลอนความหวังในการลุ้นแชมป์ของอาร์เนอ สล็อตในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ สถานการณ์ในแผงหลังของลิเวอร์พูลนะครับกำลังน่าเป็นห่วงอย่างยิ่งและการเสริมทัพในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กไม่ใช่แค่ทางเลือกแต่เป็นความจำเป็นเร่งด่วนก่อนที่ตลาดการซื้อขายนักเตะจะปิดตัวลง แผงหลังพังทลายปัญหาใหญ่ที่สล็อตต้องแก้ขุมกำลังในแนวรับของหงแดงณปัจจุบันเต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถามนะครับ เวอร์จิล ฟานไดค์ก็ยังคงเป็นหัวใจในแนวรับแต่ด้วยวัย 34 ปีเขาต้องการคู่หูที่ไว้ใจได้เพื่อแบกรับภาระหนักตลอดทั้งฤดูกาล จาเรลคอนซาดาวรุ่งที่เคยเป็นความหวังถูกขายให้กับเลเวอร์คูเซ่นไปแล้วทิ้งช่องว่างขนาดใหญ่ไว้เบื้องหลัง โจโกเมสโชคร้ายที่รับบาดเจ็บเอ็นร้อยหวายตั้งแต่ช่วงปรีซีซั่นยังไม่แน่นอนว่าจะกลับมาฟิตสมบูรณ์เมื่อไหร่ อิบราฮิมาโกนาเต้สถานการณ์น่ากังวลที่สุดด้วยสัญญาที่กำลังจะเข้าสู่ปีสุดท้ายทำให้สโมสรตกอยู่ในภาวะเสี่ยงที่จะเสียเข้าไป ทำความรู้จักโจนี่เลโอนี่ว่าที่นิวคานาวาโรแห่งอิตาลี ท่ามกลางวิกฤตนี้นะครับพอใจนักข่าวระดับที่หนึ่งจากเดอะไทม์ยืนยันว่าเป้าหมายลิเวอร์พูลจับตามองอย่างจริงจังคือโจวานี่เลโอนี่กองหลังในวัยเพียงแค่ 18 ปีที่ได้รับการขนานนามจากสื่ออิตาลีว่าเป็นนิวฟาบิโอคานาวาโล โปรไฟล์ไม่ธรรมดานะครับส่วนสูง 6 ฟุต 5 นิ้วหรือ 190 เซนติเมตรรูปร่างสูงใหญ่สไตล์กองหลังสมัยใหม่ เส้นทางอาชีพพัฒนาอย่างก้าวกระโดดจากเซเรียซีสู่เซเรียอา ในเวลาไม่ถึง 2 ปี ไอดอลน่าสนใจยิ่งนะครับเมื่อเขาเปิดเผยว่าเวอร์จิล ฟานไดค์คือฮีโร่ในวัยเด็กของเขา เดิมพันครั้งใหญ่ค่าตัวมหาศาลและใจที่อยากอยู่อิตาลีต่ออย่างไรก็ตามนะครับภารกิจนี้ไม่ง่ายสำหรับลิเวอร์พูลเมื่อต้องเจอกับ 2 อุปสรรคสำคัญค่าตัวมหาศาลปามาตั้งค่าตัวของเลโอนี่ไว้สูงถึง 40 ล้านยูโรประมาณ 1,550 ล้านบาทซึ่งเป็นราคาที่สูงลิ่วสำหรับนักเตะที่มีประสบการณ์ในลีกสูงสุดเพียง 17 เกม ความต้องการของนักเตะ มีรายงานว่าเลโอนี่นะครับต้องการค้าแข้งในอิตาลีต่อไปอย่างน้อยหนึ่งฤดูกาลเพื่อโอกาสในการติดทีมชาติอิตาลีไปลุยสู้ศึกฟุตบอลโลก 2006 โดยมีอินเตอร์มิลานเป็นตัวเต็งที่พร้อมที่จะฉกตัวไปร่วมทีม บทสรุปของดีลนี้ยังคงต้องจับตานะครับลิเวอร์พูลจะยอมทุ่มเงินมหาศาลเพื่อแก้ปัญหาระยะยาวหรือจะโน้มน้าวให้ดาวรุ่งรายนี้เปลี่ยนใจมาเดินตามรอยฮีโร่ของเขาที่แอนฟิลด์ได้สำเร็จเวลาเท่านั้นนะครับที่จะเป็นเครื่องพิสูจน์ เดจาวูหงแดงอิซักเดินตามรอยคูตินโญ่งานหมายเด็ดบีบย้ายซบลิเวอร์พูลเปิดสูตรสำเร็จย้ายทีมเมื่อใจนักเตะไม่อยู่กับสโมสรแล้วนิวคาสเซิลเจอสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออก วงการลูกหนังกำลังจับตานะครับเมื่ออเล็กซานเดอร์อิซักดาวยิงตัวเก่งของนิวคาสเซิล กำลังเดินเกมบีบย้ายทีมเต็มรูปแบบแล้วโดยมีลิเวอร์พูลเป็นจุดหมายปลายทางสถานการณ์นี้กำลังฉายภาพซ้ำรอยอดีตที่หงแดงเคยเจ็บปวดกับการเสียคูตินโญ่ไปแบบไม่มีผิดเพี้ยน สัญญาณชัดเมื่อนักเตะต้องการย้ายรายงานล่าสุดระบุนะครับว่าอิซักได้แสดงออกอย่างชัดเจนว่าต้องการยุติเส้นทางในโปรเจกต์ของเอ็ดดี้ฮาวการกระทำของเขาในช่วงหลังเปรียบเสมือนการยื่นเรื่องขอย้ายทีมอย่างไม่เป็นทางการซึ่งเป็นกลยุทธ์คลาสสิกที่เมื่อนักเตะตัดสินใจแล้วสโมสรมักจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ในที่สุดทุกครั้ง หลักฐานสำคัญคือการที่เขาใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับเรอัลโซซิดัด อดีตต้นสังกัดเก่าที่มีส่วนแบ่งค่าตัวในการย้ายครั้งต่อไปอีกด้วยยิ่งตอกย้ำว่ารอยร้าวระหว่างเขากับนิวคาสเซิลนั้นยากที่จะประสาน นิวคาสเซิลจนมุมบทเรียนจากคูตินโญ่สาริกาโดนกำลังเผชิญฝันร้ายพวกเขาจะเสียดาวยิงคนสำคัญไปโดยที่ยังหาตัวแทนไม่ได้หลังเป้าหมายหลักอย่างเบนจามินเชสโก้กำลังจะย้ายไปแมนยูแต่การรั้งตัวนักเตะที่หมดใจเอาไว้ก็อาจสร้างความเสียหายต่อบรรยากาศในทีมมากกว่าลิเวอร์พูลรู้ดีกว่าใครว่าสถานการณ์นี้จะจบลงอย่างไรในปี 2017 พวกเขารั้งตัวคูตินโญ่เอาไว้ได้ในช่วงซัมเมอร์แต่สุดท้ายก็ต้องยอมปล่อยให้บาร์ซ่าในเดือนมกราคมเมื่อมีข้อเสนอที่ไม่อาจปฏิเสธได้ยื่นเข้ามาการยื้อเวลาเป็นเพียงแค่การชะลอสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ทางออกสุดพลิกผันจิ๊กซอว์ตัวสุดท้าย ปมที่ดูยุ่งยิ่งอาจคลี่คลายอย่างไม่น่าเชื่อเมื่อมีรายงานมาว่าอัลอิลานสโมสรในซาอุดิอาระเบียซึ่งมีกลุ่มทุน PIF เจ้าของทีมนิวคาสเซิลหนุนหลังกำลังให้ความสนใจในตัวดาร์วิน นูนเยสเดี๋ยวนี้อาจเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่ทำให้ลิเวอร์พูลมีทุนพอที่จะทุ่มข้อเสนองามๆที่นิวคาสเซิลปฏิเสธไม่ลงและแก้ปัญหาการเงินของทุกฝ่ายไปพร้อมกัน จับตาดูโค้งสุดท้ายของตลาดสแกนนักเตะให้ดีนะครับเพราะเมื่อบทละครถูกเขียนขึ้นตามสูตรสำเร็จเช่นนี้แล้วทุกอย่างมักจะลงเอยตามที่นักเตะต้องการเสมอการย้ายทีมของอิซักสู่แอนฟิลด์อาจเป็นเรื่องของเวลาเท่านั้นนะครับ สะเทือนแอนฟิลด์ลิเวอร์พูลอาจมีนิวเอ็มบัปเป้อยู่ในมือหลังทีมวิเคราะห์ข้อมูลชี้เอเกติเก้มีศักยภาพเทียบชั้นฮาแลนด์ในขณะที่ทุกสายตาจับจ้องไปที่มหากาพย์ดีล150 ล้านปอนด์ของอเล็กซานเดอร์ อิซัก ลิเวอร์พูลอาจกำลังซุ่มฟูมฟักเพชรเม็ดงามที่ประเมินค่าไม่ได้เมื่อทีมงานวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกของสโมสรพบว่าฮูโก เอเกติเก้กองหน้าดาวรุ่งที่ค่าตัว 79 ล้านปอนด์มีคุณสมบัติและเพดานการพัฒนาเทียบเท่ากับ 2 ยอดดาวยิงแห่งยุคอย่างกิเลียน เอ็มบัปเป้และเออร์ลิง เบลส์ ฮาแลนด์ในช่วงวัยเดียวกัน เบื้องหลังดีลลับที่อาจเปลี่ยนโลก ลิเวอร์พูลขึ้นชื่อเรื่องการใช้มันนี่บอลหรือสถิติเชิงลึกในการซื้อตัวผู้เล่นจนค้นพบแข้งระดับโลกอย่างแอนดรูว์ โรเบอร์สันซื้อมา 8 ล้านปอนด์และโมเมดซาลาห์ซื้อมา 34 ล้านปอนด์มาแล้วและครั้งนี้วิล สเปียร์แมนผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยของสโมสรลิเวอร์พูลคือผู้ชี้เป้าว่าเอเกติเก้คือคนที่ใช่เดอะแอตแลนติกรายงานว่าทีมงานของหงแดงประเมินจากข้อมูลสถิติในอดีตและพบว่ามีเพียงฮาแลนด์และเอ็มบัปเป้เท่านั้นที่มีโปรไฟล์ใกล้เคียงกับดาวยิงชาวฝรั่งเศสในวัย 22 ปีรายนี้ แม้สถิติ 22 ประตู ในฤดูกาลล่าสุดของเอกิติเก้จะดูห่างไกลจากฮาแลนด์ที่ยิงไป 34 ลูกและเอ็มบัปเป้ยิงไป 44 ประตูแต่ลิเวอร์พูลก็เชื่อมั่นว่านี่คือโอกาสทองที่จะคว้าตัวเขาก่อนที่ราคาจะพุ่งทะยานไปไกลเกินเอื้อมโดยคาดว่าจำนวนประตูของเขาจะเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดในอนาคต อิซัคแค่ตัวหลอกหรือเปล่าหรือแผนซ้อนแผนสุดแยบยล การทุ่มเงินเป็นสถิติใหม่ของเกาะอังกฤษเพื่อคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อิซัคอาจไม่ใช่การบดบังรัศมีของเอกิติเก้แต่กลับเป็นแผนซ้อนแผนที่จะเอื้อประโยชน์ให้ดาวรุ่งรายนี้อย่างมหาศาล ลดแรงกดดันดีลของอิซัคและฟลอเรนเวียต จึงดึงดูดสปอตไลท์และความคาดหวังทั้งหมดไปอยู่ที่พวกเขา ให้เวลาปรับตัวเอเกติเก้จะกลายเป็นตัวซุ่มที่สามารถใช้เวลาปรับตัวเข้ากับความเร็วและแรงปะทะของฟุตบอลอังกฤษได้โดยปราศจากแรงกดดันพร้อมฉายแสงเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเขาจะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักโดยที่คู่แข่งและสื่อไม่ทันตั้งตัว นี่คือการเดิมพันครั้งสำคัญของลิเวอร์พูลที่ไม่ได้มองแค่ความสำเร็จในวันนี้แต่วางหมากไปถึงการสร้างซูเปอร์สตาร์คนต่อไปของวงการฟุตบอลโลกในวันข้างหน้า นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 6 สิงหาคมนะฮะ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ